โรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของคนไทยรองจากโรคมะเร็งนะครับ Stroke จะเกิดขึ้นเมื่อหลอดเลือดสมองมีการตีบตันหรือแตกอย่างฉับพลันนะครับทำให้เนื้อเยื่อสมองขาดเลือดกระทบการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ สาเหตุที่สมองมีการขาดเลือดฉับพลันนะครับ ข้อที่หนึ่งคือหลอดเลือดสมองมีการตีบหรือตันนะครับ ส่วนข้อที่สองนั้นนะครับคือการที่หลอดเลือดสมองแตกอย่างฉับพลัน อาการ Stroke นะครับนั่นก็คือเวลาที่สมองขาดเลือดแล้ว เนื้อเยื่อสมองก็มีการตายเกิดขึ้น เนื้อเยื่อสมองส่วนนั้นรับผิดชอบต่ออวัยวะส่วนไหน ส่วนนั้นก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ แต่ที่พบได้บ่อยๆนะครับก็คืออาการชาหรือว่าแขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบฉับพลันนะครับ เราต้องรีบหาสาเหตุให้เจอนะครับ การดูแลคนไข้หลังจากนี้เราพยายามต้องทำให้เนื้อเยื่อสมองเกิดการซ่อมแซมตัวเองได้ การใช้ Cerebrolysin นะครับซึ่งเป็นสารสกัดเพปไทด์จากสมองหมูเนี่ยพบว่ามีคุณสมบัติในการแก้ไขเรื่องของ stroke จากงานวิจัยนะครับพบว่าการใช้ Cerebrolysin ร่วมกับการทำกายภาพบำบัดในผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยสามารถทำให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สามารถที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น การเคลื่อนไหวดีขึ้น อาการชาจะลดลงนะครับ และที่สำคัญคือในเรื่องของตัว cognitive function การคิดการพูดจาการสื่อสาร สรุปแล้วก็คือทำให้ quality of life คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ